จ่ายบอลไปก่อนเลยจ่ายบอลไปก่อนเลยเรานำแต้มเดียวจ่ายบอลไปก่อนฆ่าเวลาไปใกล้หมด shot clock ค่อยส่งให้กอลิใช้ ulti dunk จะได้นำ3แต้มพอดีจ่ายจ่ายจ่ายใกล้ๆกันไว้จ่ายกันก่อนจ่ายก่อนเลี้ยงจ่ายเลี้ยงจ่ายใกล้ๆกันไว้ระวัง steal ด้วยจ่ายจ่ายให้กอลิเลยให้กอลิเลย5วิแล้วให้กอลิเลยให้กอลิเลยให้กอลิเลยเฮ้ยโอ้โดน steal ป้องกันเลยป้องกันเลยป้องกันด่วนด่วนด่วนอุ้ยป้องได้อยู่ป้องกันด่วนลูกนี้เราป้องกันด่วน8วิ8วิป้องกันเลยป้องกันเลยกันไว้กันไว้ไว้กันมิจี้ไว้ด้วยกันไว้กันไว้กันเลยกันเลยเอา ulti บล็อกให้ได้คอลีลา โอ้ GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยากเรามีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำบริการดีเติมง่ายแถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอนต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้นเราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษแค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame มาพบกับเกม Slam Dunk กันอีกเช่นเคยนะครับผมเปิดหัวมาเป็นฟูจิมะแบบนี้ครับผมก็ต้องเป็นคลิปของฟูจิมะแน่นอนจะเป็นคลิปของคนอื่นเป็นไปไม่ได้ครับผมวันนี้มาติดตามรายการพิเศษอีกแล้วครับผมกับติดตามฟูจิมะสายฟรี EP 5 แล้วนะครับผมจะมาแนะนำ skill ที่ 5 ให้กับฟูจิมะสำหรับคนนี้เลยฟูจิมะนะ ผมจะอัพ skill นี้ต่อเลยนะครับผมมาดูกันได้เลยนะนะครับผมเป็น skill อันนี้เลยครับผมFade away back jump ครับผมขณะที่ฟูจิมะเคนจิไม่อยู่ในการเลี้ยงบอลครั้งที่2ก็คือไม่ถือบอลครั้งที่2นะครับผมเราเลี้ยงบอลไม่ได้เนี่ยฟูจิมะจะสามารถ fade away ได้ท่าใหม่ที่มันไกลขึ้นนั่นเองครับผมพูดกันก่อนเกริ่นกันก่อนนะครับผมเป็นสายฟูจิมะ2แต้มนะไม่ใช่3แต้มนะผมจึงอัพ skill ที่มันเกี่ยวกับ2แต้มไว้ก่อนเพื่อเอาไว้เล่นนะครับผมแล้ว step นี้ skill อันนี้ fade away jump back เนี่ยอันนี้คือมีประโยชน์มากๆเลยนะปกติฟูจิมะเนี่ยก็จะสามารถ fade away ไกลอยู่แล้วแต่ อัพ skill นี้แล้วครับผมจะทำให้มัน fade ไกลอีกยิ่งขึ้นครับผมเหมือนมันจะก้าวมา1จังหวะก่อนแล้วก็กระโดดถอยหลังนะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบระหว่างท่า fade เก่ากับท่า fade ใหม่ที่อัพวันนี้นะครับผมมันจะแตกต่างไกลมากกว่าเดิมแค่ไหนครับผมไปดูกันได้เลยครับโอเคครับผมมาดูการเปรียบเทียบระหว่างท่าเก่ากับท่าใหม่ได้เลยครับผมท่าเก่าผมจะจัดไว้ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ท่า fade ใหม่จะอยู่ด้านขวามือนะครับผม ถ้า fade เก่าเนี่ยเวลา fade เนี่ยมันจะ fade เลยนะแต่ถ้า fade ใหม่เนี่ยมันจะก้าวมา1ก้าวก่อนครับผมก้าวเล็กๆเห็นไหมครับผมแล้วก็กระโดด fade นะแล้วดูไกลกว่านะครับผมดูจากท่าเก่าเนี่ย fade แล้วตัวจะไปตกอยู่ประมาณเส้นนะครับผม3แต้มนะแต่ท่าใหม่เนี่ยมัน fade ออกไปไกลถึงโอ้โหนอกเส้น3แต้มเลยนะครับผมดูครับผม ผมว่ามันมีประโยชน์นะสำหรับคนเล่นฟูจิมะนะท่านี้นะโอ้ไม่ว่าจะเป็น2แต้มหรือ3แต้มนะมัน fade ไกลกว่าเดิมแล้วก็หนีการประกบการบล็อกของศัตรูได้ดียิ่งขึ้นเลยครับผมสุดจริงๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูในการแข่งขันใน rank ครับผมโดยผมใช้ฟูจิมะครับผมแล้วดูว่าจะใช้ท่านี้ได้สักกี่ครั้งแล้วจะมีอะไรมันให้ดูครับผมแต่การันตีแน่นอนครับผมการันตีแน่นอนครับผมถึงกับตะกุกตะกักแล้วก็ผมการันตีแน่นอนว่าแมตช์นี้ ลุ้นแบบโอ้ยลุ้นแบบทุกวินาทีลุ้นแบบจนวินาทีสุดท้ายทีครับผมก่อนจะไปดูการแข่งขันที่ผมบอกนะครับผมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่ได้เลยครับ Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่นเกมซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแกยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันมันๆใน rank เลยครับผมทีมผมก็จะมีเซนโดอากิระเป็นตัวทำแต้มครับผมมีผมฟูจิมะเคนจิเป็นการ์ดจ่ายแล้วก็อาคางิครับผมเป็นเซนเตอร์ครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีสกุระงิล่างหัวเกรียนเป็นเซนเตอร์จำเป็นมิซาอิฮิซาชิเป็นตัวทำแต้มวงนอกชอยชุด3แต้มแล้วก็ลูกว่าคาเอดะเป็นตัวทำแต้มวงในครับผมไปต่อกรคู่ประคู่แข่งระหว่างเซนโดนั่นเองครับผมแข่งกันในสนามริมหาดอันสวยงามครับผมมาดูการจับบอลระหว่างอาคางิแล้วก็สกุระงิล่างหัวเกรียนใครจะได้บอลไปครับผมจำไปแล้วครับผมโอ้โหเป็นสกุระงิที่ได้แล้วครับผมลูกว่าส่งให้มิจิหมุนไปด้านขวาหลอกหนึ่งครั้งหลอกส่งให้ลูกว่าจะดังจังหวะเดียวโอ้โหโดนบล็อกไปเต็มมือเลยครับผมอาคีของเราแล้วก็บอลมาที่ฟูจิมะครับผมทำไงฟูจิมะ step มาด้านขวาหลอกให้เซนโดเซนโดหลอกให้อาคางิครับผมเข้าในมาคืนมาที่เซนโดอีกรอบแหวกเข้าไปข้างในแหวกแล้วก็ double cut 2จังหวะโดนบล็อกไปครับผมโอ้โหมิจี้กระโดดไปคว้าบอลไม่ได้ครับผมส่งให้ลูกว่าคืนมาที่มิจี้หมุนไปด้านขวาแล้วก็กระโดดรบกวนโดย2คนครับผมจังหวะนี้โอ้โหอยากให้แย่ง rebound ได้สำเร็จครับผมส่งให้เซนโดส่งมาที่ผมครับผมแบกไปด้านซ้ายทำยังไงครับผมดู step ไปด้านขวาแล้วก็ชูดครับผมโอ้ยไม่ลงแต่อาคางิ rebound ได้ครับผมดันดันดันอาคางิไงส่งให้เซนโดชูดธรรมดาโดนรบกวนไม่ลงโอ้ยสกอร์เงี้ย rebound ได้ส่งมาที่มิจี้ออกมาข้างนอกให้ลุกเขาว่าครับผมคือมาที่มิจี้อีกรอบมิจี้หมุนมาด้านขวาแล้วก็หลอกส่งให้ลุกว่า step ออกด้านนอกครับผมแล้วก็มาด้านซ้ายแล้วก็ dunk 2จังหวะโดนบล็อกอีกแล้วครับผมจับทางได้จังหวะนี้มิจี้ชู3แต้มโดนรบกวนแต่ยังลงครับผมโอ้ย ยิงลงนำไปก่อน3-0ครับผมส่งมาให้ฟูจิมะผมได้บุกต่อฟูจิมะ step มาด้านซ้ายหลอกส่งให้เซนโดเซนโดแหวกเข้าไปข้างในหลอกแล้วก็หลอกส่งให้ผมว่างๆเรียบร้อยใช้ครั้งแรกเลยครับผมกับท่าที่อัพมาใหม่ถือว่า fade โคตรไกลเลยอ่ะมิจี้ตามมาไม่ทันจังหวะนี้ ไม่ลงครับผมไม่ลงเฉยอุ้ยแต่สกลิงยัง rebound ได้ครับผมแล้วก็ step เอาน้อยๆลุกว่าทำไงจะชูจะ dunk โดน dunk 2จังหวะไปโอ้โห ถือว่าเดาใจไม่ถูกนะตานี้นะครับผมมาดูกันต่อเซนโดส่งให้ผมฟูจิมะครับผม step หรือเปล่า step มาด้านซ้ายหลอกให้เซนโดเซนโดเดี๋ยวมัน cut เรียบร้อยโอ้โหหันหน้าซ้ายขวาครับผมบล็อกไม่ทันนะครับผมเซนโดครับผมใช้ท่า double cut เข้าไปมิจี้หมุนมาด้านซ้ายหลอกหนึ่งครั้งส่งให้สกุลงิ dunk โดนบล็อกอีกแล้วด้วยอาคางิของเรานะครับผมจังหวะนี้ยังไงลูกว่าจะ dunk dunk จังหวะเดียวครับผมแต่อาคางิบล็อกไม่ได้ครับผมหูยนำนะครับผมไป7-4แล้ว step นี้โอ้โหเลี้ยงบุกไปติดครับผมแล้วก็คืนให้เซนโด fadeaway โดนรบกวนแต่ก็ยังลงครับผมตามมาแล้ว6-7นะครับผม มิจี้ได้ถือบอลบุกครับผมหมุนมาด้านขวาแล้วก็ชูดผมก็โดนรบกวนไม่ลงครับผมจังหวะนี้โอ้โห ลุกคือว่า tip in เข้าไปครับผม9-6แล้วครับผมห่าง3แต้มแล้วก็ผมได้บอล step ไปด้านขวาทำไง step มาด้านซ้ายหลอกให้อาคางิอันนี้คือมาที่ผม step ด้านขวาหลอกให้อาคางิรอบนึงอาคางิดีมเช็คดีมเช็คดีมเช็คเรียบร้อยโอ้โห มิสอิดักจังหวะสุดท้ายแต่ก็ยังบล็อกไม่ได้ครับสวยงามจริงๆจังหวะนี้ครับผมมิสอิกระโดดโดนผมบล็อกไปครับผมวิ่งไปเอาบอลไว้ก่อนเลยครับผมทำไง step ไปด้านขวาครับผมส่งให้เซนโดเซนโดแหวกเข้าไปข้างในแล้วก็หลอกคืนให้ผมยังไง step ไปด้านขวาแล้วก็หลอกให้อาคางิ dunk เข้าไปพลิกมานำเลยครับผมโอ้ยพลิกมานำครั้งแรกในรอบเกมเลยครับผมเปิดแสงเขียวแล้วผมเผื่อจะช่วยอะไรทีมได้บ้างเป็นไงลุกว่าชุดโล่งๆเรียบร้อยเฮ้ยอย่าพลิกมานำอีกแล้ว11-10ครับผมมาดูกันต่อได้เลยครับผมส่งให้ผมหมุนแล้วก็เปิด step shoot เลยครับผมเรียบร้อยแสงเขียว Green Lantern ไปเลยจังหวะนี้นะฮะดูก็ต่อเลยเวลาอีกถึง1นาที46วิจังหวะนี้มิจจี้ชูดเลยครับผมไม่ลงโอ้ยสกุลเงี้ย rebound ได้ครับผมส่งให้มิจจี้ step ถอยหลังโดนบล็อกไปสิครับผมจังหวะ2ครับผมกะไว้แล้วจังหวะนี้ชูดลงให้อาเคงิโอ้ ยจะเล่นเกมเร็วครับผมแต่สกุลมาบล็อกได้ครับผมเสียดายมากๆจังหวะนี้ดูกันต่อดูผม steal สิครับล่อหลอกดีนักเลยแล้วก็กระโดดหลอกชูดให้เซนโดเปิด ulti ไปเลยครับผมให้มันรู้แล้วรู้รอดไปครับผม 14-11 แล้วครับผม ดุเดือดเลือดพล่านจริงๆครับผมนำครั้งแรก3แต้มแล้วครับผมดูกันต่อหลอกส่งให้ลูกว่า step เอาน้องขาหัก back dunk เลยครับผมโอ้โหตามมาแล้ว13-14เลยครับผม ดูต่อผมแหวกไปด้านซ้ายแล้วก็กระโดดชูดเลยครับผมโอ้โหอย่าเพิ่มระยะในการชูดด้วยนะครับแหวก1ครั้งแล้วก็ step ไปอีก1ครั้งครับผมมิจจี้ได้บอลหมุนไปด้านขวาแล้วก็หลอกโดนบล็อกครับผมจังหวะ2เซนโดกะว่าอยู่แล้วส่งให้ผมครับผม step ไปด้านขวาหลอกให้เซนโดโอ้โหจะ layup สามัญชนโดนบล็อกครับผมโอ้โหส่งติดครับผมเรียบร้อยสิครับผมไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วจังหวะนี้ fade ใจจังหวะที่2อีกแล้วครับผมเรียบร้อยครับผมพุ่งออกไปนอก3แต้มเลยครับผมมิจจี้ของเขาแบบตามไม่ทันปล่อยจอยแล้วครับเมื่อกี้ครับผมถือว่าได้ใช้ประโยชน์เลยนะ เว้นระยะในการบล็อกเยอะมากโอ้โหจังหวะนี้3แต้มโอ้โหกระโดดลงครับผมตามมาแล้ว16-18 2แต้มเหลือเวลาไม่ถึงนาทีครับผม step มาด้านขวาแล้วก็หลอกให้อาคางิส่งมาที่เซนโดเซนโดแหวกเข้าไปข้างในแล้วก็หลอกให้อาคางิหลอกให้ผม step หลอกให้อาคางิอีกรอบหนึ่งคืนมาที่ผม step ไปด้านขวาแล้วก็ชูเลยครับผมเรียบร้อย20-16แล้วครับผม4แต้มไว้ก่อนนะครับผมปลอดภัยไว้ก่อนครับผมดูกันต่อมิจจี้หมุนมาด้านซ้ายหลอกแล้วก็ติดอุ้ยแต่ยังเก็บบอลไม่ได้มิจจี้ของเรา step นี้ดูไงเปิด ulti แล้วโอ้โหโดนรบกวนแต่ยังเข้าอยู่20-19ครับผม นำ1แต้มต้องทยอยจ่ายบอลแล้วก็ฆ่า shot clock ไปก่อนครับผมให้ใกล้หมด shot clock แล้วก็ให้อาคางิเปิด ulti เพื่อที่จะนำ3แต้มนะดูจังหวะนี้ครับผมต้องจ่ายบอลกันไปเรื่อยๆครับผมจ่ายกันไปจ่ายกันมาก่อนโอ้เหลือ5วิแล้วต้องรีบให้กอลิใช้ ulti แล้วครับผมจังหวะนี้โอ้ยโดน steal ครับผม ulti ของมิจี้ยังมีอยู่กระโดดโอ้โหบล็อกไม่ได้อยู่ต้องรีบป้องกันเลยจังหวะนี้นะไม่งั้นพลิกเกมแน่ครับผมจังหวะนี้ยังไงต้องรีบป้องกันดูมิจี้ด้วยครับผมดูมิจี้ครับผมดูโอ้ยลูกว่าต้องบล็อกโอ้โหพลิกเฉยโอ้โห
อย่าทิ้งความหวัง จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย ถ้าเราล้มเลิกความหวัง การแข่งขันก็จะสิ้นสุดลงตรงนี้
จังหวะนี้เลย2วิสุดท้ายผมไม่รอช้าเปิด ulti มุนแล้วก็ชูดเรียบร้อยไหมเรียบร้อยพลิกกลับมาชนะอีกรอบ 22-21 ครับผมโอ้โห แค่2วิครับผมอะไรก็เป็นไปได้จริงๆครับผม ไปสรุป rate กันท้ายคลิปได้เลยครับผมMVP เป็นของผมครับผม 17.5 ทำแต้มไป 12 แต้มครับผม1บล็อก2 steal ครับผมโอ้โหถือว่าสำหรับสาย2แต้มหรือ3แต้มผมว่ามันมีประโยชน์นะกับท่านี้นะถ้า fade ได้ไกลขึ้นครับผมโอ้โหมัน fade ได้ไกลขึ้นจริงๆนะดูจากระยะห่างตามที่มิจจี้ไล่ตามเนี่ยแล้วก็โดดไม่ทันจริงๆนะมัน fade ออกแบบโอ้ยขนาดอยู่ที่เส้นประมาณจุดโทษอ่ะมัน fade แล้วออกมากระเด็นออกมานอกเส้น3แต้มเลยครับผมแนะนำเลยครับผมสำหรับ main ฟูจิมะนะครับผมถ้าอยาก fade ไกลขึ้นอันนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับผมกับ skill นี้นะครับผมโอเคครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมชวนกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใน EP หน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ